สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมก็มีฟุตบอลไทยลีกซึ่งมีเกมการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคู่หนีตายให้ติดตามกันนะครับสถานการณ์สนุกจริงๆจะได้มามองต่อถึงวันอาทิตย์วันนี้ด้วยซึ่งจะได้รู้เลยนะครับว่าในเรสโซนเนี่ยอาจจะมีบางทีมต้องโบกมือลาภายในสัปดาห์นี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนสถานการณ์ของศึก AFC Champions League ที่เตะคาบเกี่ยวกันแล้วก็เรามีโอกาสเป็นเจ้าภาพ2กลุ่มด้วยกันนะครับในกลุ่มของเชียงรายและก็กลุ่มของ BG ปทุมไปดูฟอร์มของเชียงรายกันหน่อยนะครับสะดุดอย่างไรและนัดต่อไปเป็นงานยากด้วยนะครับก็ให้กำลังใจเชียร์ทีมสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยกันเยอะๆนะครับถ้าพร้อมแล้ว Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งและก็นี่เลยครับสงกรานต์หยุดกันไปแล้วอย่าลืมนะครับสแกน QR Code ของโกหมึกและคิดไซโค้งเข้ามานะครับก็มีโอกาสที่จะร่วมซื้อสินค้าของโกหมึกและถ้าเกิดว่าใครยอดสะสมเยอะสุดนะครับ10 อันดับแรกจะมีโอกาสได้ตั๋วดูบอลไปดูเกมคู่ระหว่าง BG กับชลบุรีในวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะมีโอกาสไปดูใน Box VIP ด้วยสำหรับคนที่เป็นแชมป์ยอดซื้อสูงสุดในรอบเดือนนี้ของเดือนพฤษภาคมนะครับส่วนผู้โชคดีเหมือนเคยนะครับทุกสัปดาห์เอาไปเลยนะครับ5ท่านจะได้รับกิฟต์เซตแบบนี้ของโกหมึกส่งให้ถึงบ้านนะครับมีอาหารหลากหลายเลยนะครับทั้งถั่วทั้งปลาหมึกซึ่งมีหลากหลายรสชาติแล้วก็มีถั่วนะครับที่เป็นถั่ววอลนัทให้ได้กินก็อร่อยหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งโกหมึกแล้วก็คิดไซโค้งเนี่ยอยากให้ของรางวัลดีๆกับคุณผู้ชมที่ติดตามเรามาอย่างยาวนานนะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามฟอร์มของเชียงรายกันก่อนครับเมื่อวานเชียงรายลงแข่งขันก็จัดนักเตะจากเชียงรายซิตี้ในไทยลีก 3 ด้วยนะครับอย่างริวจิฮิโรตะลงเล่นในแนวรุกร่วมกับทางเกเตอร์สันดาวยิงชาวบราซิลฝั่งคิดฉีจอมเก่าจากฮ่องกงเนี่ยก็ส่งทั้งเดยันดามยาโนวิชดาวยิงสูงสุดในเวทีเอเชียในวัยย่าง 41 ปีและก็ราอูบาเอน่า2แข้งต่างชาติดีกรีสูงเป็นตัวหลักเหมือนเคยและก็ยังมีแข้งเอเชียตัวใหม่อย่างรุสลันมิงกาซอฟตัวรุกทีมชาติเติร์กเมนิสถานลงสนามด้วยเกมของเชียงรายก็ยังเน้นวิธีการเหมือนกับ2ปีล่าสุดที่ลงเล่นใน ACL มานะครับแต่เมื่อไม่มีบิลโรซิมากองหน้าตัวเก่งที่จะคอยเก็บบอลแดนบนให้รวมถึงตัวที่เล่นบอลในสไตล์ forward play หรือว่าพาบอลไปข้างหน้าได้เร็วอย่างฟิลิเป้อโมริมที่ยังเจ็บอยู่ก็ทำให้แนวรุกของพวกเขาเนี่ย drop ลงไปมากเลยนะครับส่วนเกมรับปีนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับตั้งแต่ในฟุตบอลลีกแล้วว่าบรินเนอร์แล้วก็แผงหลังเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเก่าแล้วก็แดนกลางยังหามิดฟิลด์ตัวรับที่คงเส้นคงวาพอจะมายืนคู่กับพิธิวัฒน์ไม่ได้เลยส่วนประตูที่เสียก็มาจากบอลริมเส้นของคิดฉีที่ cut back กลับมาที่จุดนัดพบบริเวณที่ว่างหน้าลายกองหลังให้ลุสลันยิงเข้าไป แม้ว่าในช่วงครึ่งหลังเชียงรายจะพยายามปรับแนวรุกลงมานะครับเพื่อหวังทำประตูตีเสมอแต่ด้วยคุณภาพในเกมบุกบวกกับพละกำลังและก็ตัวเลือกที่มีจำกัดทำให้เจาะคิดฉีไม่ได้แล้วก็จบลงด้วยการแพ้ไป0-1 ก็ต้องไปลุ้นเก็บแต้มเหนื่อยเลยนะครับในเกมที่เหลือหากหวังจะเข้ารอบต่อไป สถิตินัดนี้ของกวางซงเนี่ยครองบอลเหนือกว่าก็จริงแต่ว่าจังหวะยิงไม่หนีกันเลยนะครับ8-5 ครั้งและก็ยิงเข้ากรอบเท่ากันที่คนละ2ครั้งด้วยซึ่งเชียงรายต่อบอลเยอะมากถึง546 พาสแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้เกมไปข้างหน้าครับก็กลายเป็นปัญหาในเรื่องของการจัดการสถานการณ์เกมรับด้วยเพราะว่าการดวลกัน1-1เนี่ยคิดฉีทำให้ดีกว่านะครับชนะไปถึง 65-49 ครั้งแล้วก็เกมสวนกลับผลัดกันโจมตีทีมจากฮ่องกงก็ดีกว่านิดหน่อยด้วย 17-15 ครั้งนัดต่อไปนะครับจะพบกับวิเซลโกเบนะครับสำหรับกวางโซมหาภัยในวันที่ 22 เมษายนนี้วันศุกร์นะครับในเวลา 3 ทุ่มส่วนไทยลีกก็ไปเริ่มดูคู่ของนครราชสีมาครับอันดับ 13 ที่ไม่ชนะใครมา 5 นัดติดต่อกันเปิดบ้านทำศึกหนีตายกับราชบุรีอันดับ 10 ที่ขาดทั้งแดเลศูนย์หน้าตัวเก่งและไดซึเกะซาโตะที่ติดโทษแบน11 ตัวจริงของโคราชก่อนนะครับ 4-2-3-1 ประตูเป็นพิสารดอกไม้แก้วคู่เซนเตอร์ชาลีคาฟกับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วแบ็กซ้ายอดิศักดิ์หานเทศแบ็กขวาเป็นทิติทุมพรส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเดนิสวิลาเนวากับดิแลนเดอะบรูเกอร์ตัวรุกเป็นนรพลอารมณ์สวัสดิ์ปีกซ้ายอับดุลฮาฟิดบือราเฮงปีกขวาอามาดูออตตาร่าและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นควาเม่คาริคารีส่วนราชบุรีมา 4-2-4 นะครับประตูเป็นกำพลปฐมอัคกุลคู่เซนเตอร์ปวีตันทะเตมีกับราฟาเอลแจนเซ่นแบ็กซ้ายเกียรติศักดิ์เจบุดมแบ็คขวาเอกลาภหานพานิชกิจส่วนคู่กลางครับราจีอาเยตฟาเดลกับปฐมชัยเสือสกุลและก็ตัวบนนะครับด้านข้างเนี่ยบีกัสเดชเวชยาวงศ์ทางซ้ายขวาเป็นสตีเฟนลองจิลและคู่ศูนย์หน้าสรวัตรเดชมิตรกับสิทธิโชคกันหนูครับต้นเกมทีมเยือนมีโอกาสขึ้นนำก่อนถึง2ครั้งติดๆเลยครับจากสิทธิโชคนะครับนาทีที่7แต่ว่ายังติดเซฟของพิสารรวมถึงนาทีที่11จากเตะมุมปฐมชัยเนี่ยโยนเข้าไปและเป็นราฟาเอลแจนเซ่นขึ้นโหม่งก่อนโดนพิสารสปริงตัวปัดทิ้งได้อีกครับจากนั้นนาที19เนี่ยราชันมังกรมาอีกครั้งหนึ่งเกียรติศักดิ์เปิดยัดเข้าไปแนวรับของโคราชเนี่ยเคลียร์ไม่ขาดครับไปเข้าทางตีนซ้ายของสรวัตรได้อัดสวนเต็มๆแต่บอลชนคานสนั่นเลยจนในที่สุดแล้วก็กลายเป็นนครราชสีมาครับที่ขึ้นนำในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกจากลูกเตะมุมและก็เป็นชาลีคาฟที่ขึ้นมงเป็นประตูชัยครับให้กับสวัสดิ์แคทเปิดบ้านชนะ 1-0 ก็ปลดล็อกคว้าชัยในเกมลีกในรอบ 9 เกมสถิตินัดนี้ครับราชบุรีครองบอลบุกเยอะกว่า 61-38% แต่ว่าโอกาสยิงไม่หนีกันเลยนะครับห่างแค่ครั้งเดียวเป็นเจ้าบ้าน 10 ทีมเยือน 11 โดยวิธีการเล่นก็เน้นโจมตีจากด้านข้างทั้งคู่ครับโคราชเนี่ยครอสบอลไป 17 ครั้งส่วนราชบุรีเปิดไป 11 ครั้งและเอาชนะกันด้วยการใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นริมเส้นเลี้ยงตัดในกินตัวซึ่งทีมเยือนเหนือกว่านิดหน่อยนะครับ 33 ต่อ 29 ครั้งนครราชสีมาได้ตัวความเมคาริคารีแล้วก็กัปตันทีมอย่างเฉลิมพงษ์เกิดแก้วฟิตกลับมาลงสนามได้ทันเวลาพอดิบพอดีเลยครับในเกมสำคัญที่หวัง3แต้มเพื่อหนีตกชั้นซึ่งวันนี้โค้ชแบ็กเวลเนี่ยก็ใช้แผนการเล่นเดิมจากเกมกับ BG คือแพ็คแดนกลาง5คนก็เริ่มมาสูสีนะครับโคราชเนี่ยเปิดเกมรุกเข้าใส่ราชบุรีก็มาแลกเหมือนกันแต่ฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยไม่เน้นครองบอลในแดนกลางครับก็พยายามอาศัยเก็บบอลนิดหน่อยแล้วก็ทิ้งบอลยาวจากหลังและกลางเนี่ยขึ้นหน้าเลยใช้แนวรุกเอาความเร็วไปสู้เก็บบอลซึ่งอามาดูออตาร่าก็ปั่นป่วนคู่แข่งได้ดีเหมือนเคยครับโดยที่แนวรับราชบุรีต้องออกแรงเหนื่อยอยู่หลายครั้งและหลังจากได้ประตูออกนำไปก่อนเกมก็เข้าทางโคราชมากขึ้นรอจังหวะโต้กลับโดยที่แผงหลังเนี่ยไม่ลอยสูงฝั่งราชบุรีครับขาดซาโตะและก็แดเลรายแรกเนี่ยยังมีแบ็กซ้ายทดแทนเยอะแต่ว่ารายหลังขาดกองหน้าพอส่งเอาสิริโชคกันหนูไปยืนหน้าแทนแน่นอนครับคุณภาพเนี่ยมันไม่เท่ากันกับกองหน้าต่างชาติและเกมของพวกเขาก็เปิดเกมรุกเหมือนกันแต่มันต่างตรงที่ราชบุรีจะเน้นครอบครองบอลในแดนกลางมากกว่าเจ้าถิ่นช่วงแรกเนี่ยทำได้ดีนะครับและมีโอกาสทองหลายครั้งเลยแต่พลาดประตูแบบไม่น่าเชื่อเมื่อทำไม่ได้ก็ถูกลงโทษจากจังหวะเตะมุมนะครับแล้วครึ่งหลังเนี่ยจำเป็นต้องบุกแล้วครับส่วนคู่แข่งถอยรับต่ำเลยรอโต้ก็ทำให้โอกาสของราชบุรีในการลุ้นยิงมันก็มีน้อยลงและยังโดนเล่นงานพื้นที่ด้านหลังมากขึ้นด้วยจบเกมเนี่ย 1-0 เพียงพอนะครับสวัสดิ์แคทเก็บ3แต้มสำคัญมี31คะแนนแซงขึ้นไปอยู่อันดับ12ส่วนฝั่งราชบุรีหยุดที่31แต้มเท่ากันอยู่อันดับ11ต้องลุ้นเก็บแต้มเพื่อความอยู่รอดกันทั้งคู่ใน3นัดสุดท้ายของฤดูกาลไปต่อกันที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับทีมอันดับสุดท้ายและก็ตกชั้นไปแล้วแถมไม่มีบิโรซิมากองหน้าตัวเก่งซึ่งติดโทษแบนเปิดบ้านสกัดด่านเมืองทองอันดับ6ที่ไม่แพ้ใครมา4นัดติดและยังมีลุ้นจบ top 4นะครับ11ตัวจริงของเชียงใหม่เจ้าบ้านก่อน 3-4-2-1 ประตูเป็นประภาวินสิริทองโสภามือ3ของทีมนะครับส่วน3กองหลังทศพลลาเทศศิริศักดิ์ไฝดงและเอฟซันปาทริซิโอกองกลางนะครับมิดฟิลด์คู่เป็นกิติพัฒน์วงสมบัติกับบวรตาปลาส่วนวิงแบ็กซ้ายเนี่ยกรกฎวิริยะอุดมสิริขวาเป็นทศพรชูชินตัวรุกค้าฟ้าบุญมาตุลกับเอกนิษฐ์ปัญญาและศูนย์หน้าเป็นยานิกโบลี่ส่วนเมืองทองครับ 4-1-4-1 ประตูสมพรยศคู่เซนเตอร์ลูคัสโฮชากับชาติชายแสงดาวแบ็กซ้ายสุพรปีนากาตาโพแบ็กขวาบุญทวีเทพวงศ์ส่วนมิดฟิลด์นะครับตรงกลางวิรเทพป้อมพันธ์อาติคุณมีท้วมและธีรพลเยาะเย้ยปีกซ้ายเป็นสดอมีซาเยฟขวาเป็นวิลเลนป๊อปและศูนย์หน้าเฮนรี่อานิเยครับครึ่งแรกนาที 23 จากความผิดพลาดของแนวรับทีมเยือนระหว่างลูคัสโฮชากับอาติคุณมีท้วมก็ทำให้โดนยานิกโบลี่เนี่ยฉกไปแตะหลบสมพรแล้วยิงเข้าไปง่ายๆ 1-0 ก่อนที่นาที 59 เมืองทองจะตามตีเสมอกรวิทย์นะครับวางบอลข้ามแนวรับเชียงใหม่ให้กับเฮนรี่อานิเยหลุดเข้าไปกระดกบอลแบบไม่ต้องจับเข้าเสาไกลอย่างเหนือชั้นครับจากนั้นนาที 2 เฮริอาริเยคนเดิมได้หลุดเข้าไปยิงทีนึงแต่ว่ายังติดบล็อกของศิริศักดิ์ไฝดงจากนั้นเนี่ยกิเลนผยองก็ยังบุกต่อเนื่องนะครับหวังเก็บ3แต้มแต่มันทำประตูเพิ่มไม่ได้จบเกมเสมอ 1-1 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนสถิติในเกมนี้เมืองทองเหนือกว่าแทบทุกอย่างครับครองบอลก็ 70-30 โอกาสยิงก็ชัดเจน 17-7 ครั้งแต่เข้ากรอบสูสีกันเลยนะครับเมืองทอง 6 เชียงใหม่ 4 ส่วนเจ้าบ้านถ้าเกิดคมๆหน่อยในแดนบนแล้วก็ไม่เสียบอลกลางทางน่าจะหวังได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าตัดบอลจากเมืองทองได้มากถึง 19-7 ครั้งแต่ไม่ได้ประตูจากจุดนี้เลยครับเชียงใหม่ยูเนี่ยตกชั้นไปแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งแล้วก็ฝากความหวังไว้ที่คู่หน้าคือเอกนิษฐ์กับยานิกโบลี่การเล่นเนี่ยก็ไม่ต่างจากที่ผ่านมานะครับถอยลงไปรับในแดนตัวเองแล้วก็ยืนคอมแพคแน่นเลยนะครับ 5-3-2 รอจังหวะโต้กลับแล้วก็ทิ้งบอลยาวไปข้างหน้าให้คู่กองหน้าวิ่งเก็บบอลก็ต้องชมนะครับทั้งสองคนเนี่ยวิ่งเยอะแล้วก็เล่นกับพื้นที่ได้ดีมากเลยจนแนวรับเมืองทองต้องเหนื่อยโดยเฉพาะต้นเกมฝั่งเมืองทองเนี่ยนะครับส่งอธิคุณมีท้วมมาเล่นแทนที่พิชาอุทราที่ติดโทษแบนนอกนั้นใช้ผู้เล่นชุดหลักลงสนามแล้วก็จัดแนวรุกต่างชาติ3รายช่วงแรกเมืองทองเนี่ยยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ครับเป็นเกมที่จับจังหวะยากจริงๆแล้วก็เสียประตูจากความผิดพลาดไปด้วยก็ต้องรับผิดชอบไปครึ่งหลังเนี่ยเมืองทองตั้งเกมกลับมาได้อาศัยบอลแนวลึกและก็บอลยาวของวีรเทพในการสร้างโอกาสให้ทีมแต่แนวรุกวันนี้เนี่ยนะครับดูจะตันไปหมดเลยหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วทำเสียจังหวะไปเองกันทั้งนั้นเลยเน้นแค่จำนวนเยอะแต่การประสานงานกันเนี่ยวันนี้แย่มากนะครับจบเกมเสมอ 1-1 เป็นเกมที่เสียหายของเมืองทองอีกเกมหนึ่งที่ปีนี้ดูจะมีปัญหาเกมเยือนเยอะเหลือเกินนะครับเพราะว่าชนะไปได้แค่3จาก14เกมภาพรวมตอนนี้นะครับ43แต้มเท่าชลบุรีรั้งอยู่ในอันดับ6ของตารางส่วนเชียงใหม่เก็บเพิ่มเป็น16คะแนนยังอยู่อันดับสุดท้ายเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับตอนนี้ตัดตัวอย่างเดียวครับใครจะผ่านไปเล่นในไทยลีก 2 ซีซั่นหน้าก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีปิดท้ายที่เกมหนีตายคู่หนึ่งสุพรรณบุรีครับอันดับ14ที่ไม่ชนะใครมา4นัดติดต่อกันเปิดบ้านเจอกับโปลิสเทโรอันดับ11ที่ไม่ชนะใครมา5นัดติดต่อกันนะครับเสียตัวจริงของช้างศึกยุทธถีนะครับมา 3-5-2 ประตูเป็นสาวิทขำเปี่ยมส่วน3กองหลังสลิงคารพรหมสุภะณัฐพลมาลาพันธ์และก็จองอันโชมิดฟิลด์คู่กลางสันติภาพราชนิยมกับธนพงษ์บุญทัพริมเส้นซ้ายขวานะครับวีรวุฒิกาเหยมกับธนาเศรษฐ์สุจริตตัวรุกเป็นลอสเซมี่คาราบูเอและคู่ศูนย์หน้าวิลเลียมเอริเก้กับดานิโลอัลเวสส่วนเทโรมา 3-4-3 นะครับสินทวีชัยหาไทยรัตนกุลเฝ้าเสา3กองหลังเฉลิมศักดิ์อักขีอาแซคฮอนนี่และชุมพลบัวงามวิงแบ็กทั้งสองฝั่งซ้ายสัญชัยนนทศิลาขวาเป็นเอกชัยสำเรแล้วก็กองกลางชานุกุลการินกับเลสลี่อับโบ สามประสานแดนหน้าซ้ายวันชัยจารุดงครานขวาอาทิตย์บุตรจินดาและศูนย์หน้าเอวันโดรเปาลิสตาครับเกมผ่าน10นาทีสุพรรณเกือบขึ้นนำจากจังหวะครอสบอลของธนาเศรษฐ์ไปให้กับวิรวุฒิกาเหยมพุ่งมงเต็มๆแต่ว่ายังตรงตัวสินทวีชัยเซฟไปได้ครับครึ่งหลังนาที60วิลเลียมเอริเก้ครับเลี้ยงหนีวันชัยตัดเข้าในแล้วหาจังหวะส่องนอกเขตโทษบอลเนี่ยพุ่งแรงเลยนะครับแต่ว่ามันเฉียดข้ามคานแบบได้ลุ้นแต่ที70ทีมเยือนได้เฮครับวิรวุฒิกาเหยมไปทำฟาวล์เอกชัยในเขตโทษตอนแรกผู้ตัดสินใช้ฤกษ์เนี่ยให้เป็นฟรีคิกนอกกรอบแต่สัญญาณจาก VAR ทักท้วงว่าในกรอบก็เลยเปลี่ยนให้เป็นจุดโทษและเป็นเอวันโดรับหน้าที่สังหารไม่พลาดนะครับขึ้นนำ 1-0 จากนั้นนาที 86 สุพรรณมาได้ประตูตีเสมอครับวิลเลียมโยนให้กับจออันโชขึ้นโขกไม่เหลือเกมก็ทำท่าสนุกเข้มข้นเลยนะครับช่วงท้ายนาที 90ยศศักดิ์จ่ายให้กับธีรเทพล้มตัวซัดลอดหว่างขาของสาวิทเข้าไปแต่มีการเช็ค VAR แล้วเห็นว่ายศศักดิ์ถอยมาเล่นจากตำแหน่งล้ำหน้าครับเลยโดนริบประตูคืนก่อนที่สุดท้ายนาที 93 เอกชัยจะเปิดฟรีคิกเข้าไปและเป็นอานนท์สมกรตัวสำรองที่ลงมาสัมผัสแรกเลยนะครับยิงไปโดนจออันโชเปลี่ยนทางนิดนึงก่อนเขาจะตามซ้ำจ่อๆอีกทีไม่เหลือซึ่งดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ผู้ตัดสินมีการรอสัญญาณเช็ค VAR ช็อตนี้ร่วม 5 นาทีก่อนได้ข้อสรุปว่าเป็นการเช็คล้ำหน้าเพื่อความชัวร์ว่าบอลเนี่ยโดนเลสลี่ก่อนไหมถ้าโดนก่อนการยิงของอานนท์จะล้ำหน้าทันทีก่อนสุดท้ายจะดูแล้วมองพิจารณาว่าไม่โดนเลสลี่ครับซึ่งที่มันช้าเพราะว่าภาพหลายมุมกล้องเนี่ยมันดูยากมากทำให้เกมจบลงด้วยชัยชนะของโปลิสเทโรที่บุกมาเฉือน 2-1 สถิตินัดนี้นะครับวิธีการเข้าทำแทบไม่มีอะไรเลยครับนอกจากการใช้บอลยาวเป็นหลักทั้งคู่โดยเทโรเนี่ยครอสบอลไป 28 ครั้งส่วนสุพรรณ 18 ครั้งพร้อมด้วยการเลี้ยงกินตัวที่สุพรรณชนะไป 40 ครั้งส่วนทีมเยือนเหนือกว่านิดนึงนะครับ 44 ครั้งแล้วเกมสวนกลับทำงานบ้างแต่ไม่เยอะครับรวมกันทั้งเกม 17 ครั้งเท่านั้นสุพรรณบุรีเจ้าถิ่นก็จัดเต็มนะครับในระบบ 3-5-2 หวังเก็บชัยชนะเพื่อหนีตายโดยมีคาราบูเอ ดานิโล อาเวส และก็วิลเลียม เอริเก้ลงสนามครบเลยครับตลอดทั้งเกมสุพรรณก็พยายามจะครองบอลสร้างโอกาสบุกแต่เมื่อเจอบอลรับต่ำทำให้การโจมตีเร็วหรือว่าการสวนกลับเนี่ยมันไม่เป็นผลเพราะว่าพื้นที่หลังลายกองหลังมันไม่ได้มีพื้นที่ให้เล่นมากนักนะครับรวมถึงการครอสบอลที่เป็นลูกเก่งก็ไม่ได้มีจังหวะเยอะมากเท่าไหร่นอกจากลูกตีเสมอ 1-1 อีกทั้งเกมรับนะครับที่ต้องรีบดันสูงเพื่อทำเกมบุกทำให้หลังบ้านเนี่ยก็พลาดกันเองเยอะมากทั้งเสียประตูแรกที่โดนจุดโทษรวมถึงช่วงท้ายที่ต้องเร่งก็เปิดพื้นที่เองจนโดนเล่นงานครับฝั่งเทโรเนี่ยมาในแผน 3-4-3 ก็ถอยลงไปรับต่ำนะครับแล้วก็อดทนรอจังหวะดีๆเพราะว่าเขาเล่นเสมอได้เนื่องจากว่าเลกแรกเนี่ยเขาชนะสุพรรณไปก่อนแล้วก็ฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดของคู่แข่งเป็นหลักเลยนะครับต้องชมเป็นพิเศษก็คือการทำการบ้านของโค้ชอ้นที่ไม่ได้เน้นรับต่ำแค่ในกรอบเขตโทษแต่ว่า ยังให้ผู้เล่นแดนกลางเนี่ยมาช่วยเกมรับริมเส้นเพื่อปิดพื้นที่ไม่ให้สุพรรณได้ครอสบอลเข้าเขตโทษซึ่งเป็นลูกเก่งของเจ้าถิ่นและก็มีการรอจังหวะฉกบอลจากความผิดพลาดและก็ประสบความสำเร็จจนได้จากลูกจุดโทษและก็บุกใส่ช่วงทดเจ็บสุพรรณเนี่ยเร่งจนพลาดกันเองแหละครับซึ่งจบเกมเนี่ยสุพรรณพลาดเก็บแต้มสำคัญทำให้ยังมี27คะแนนจาก27นัดจากตอนแรกเนี่ยไม่น่ายากไปไปมามีโอกาสตกชั้นสูงเหมือนกันนะครับหาก3เกมที่เหลือไม่สามารถกลับมาชนะได้ก็ทำตัวเองล้วนๆแล้วครับงานนี้ส่วนเทโรเก็บเพิ่ม33แต้มหายใจโล่งมากขึ้นเลยแหละครับและเห็นได้ชัดว่าจากสีหน้าแววตาทีมงานและผู้เล่นช่วงจบเกมก็คงมั่นใจว่าโอกาสรอดตกชั้นสูงมากแล้วผมว่าอีก1แต้มจาก3เกมที่เหลือผมว่ารอดตกชั้นแน่นอนในสถานการณ์แบบนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับคิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมนะครับอย่าลืมนะครับสแกน QR Code กันเข้ามาได้นะครับลุ้น gift set ของโกหมึกทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ5เซตนะครับสำหรับสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าเนี่ยเราแจกตลอดนะครับและแจกไม่มีซ้ำนะครับใครที่ได้ของกินจากเราไปนะครับทั้งคิเซโคโกหมึกที่ร่วมกันทำกิจกรรมเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาหน่อยนะครับและก็เน้นย้ำว่าใครที่สแกนเข้าไปนะครับช่วยบอกหน่อยนะครับว่าติดตามคิดไซด์โค้งใน EP ไหนชื่อตอนว่าอะไรจะได้สามารถนำไปเป็นผู้โชคดีในการที่จะลุ้นรับรางวัลกันได้นะครับและอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันในช่วงปลายเดือนนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะสามารถมีสิทธิ์ไปดูเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลคู่ระหว่าง BG กับชลบุรี FC ในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้และทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งนะครับฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราสวัสดีครับ